Top of the World ในสัปดาห์นี้นะครับ วันเสาร์ชวนเที่ยวประเทศจีน เนื่องในวาระครบรอบความสัมพันธ์ 50 ปีไทยจีน เที่ยวเมืองซีอาน ลั่วหยาง ชมเทศกาลดอกโบตัน ชมสุสานฝังศีรษะกวนอู เที่ยวยูนนาน ชมซากุระ 30,000 ต้น เที่ยวหมู่บ้านเหมาไถ และสนุกไปกับน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World นะครับเราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น.นะครับในช่วงเช้าวันเสาร์อาทิตย์สบายๆนะครับแล้วก็ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ต่างๆในโลกฟังเรื่องราวสาระบันเทิงสนุกสนานนะครับนี้อยู่กับพี่ตะเกิงครับสวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับช่วงนี้อาจจะเบื่อการเมืองกันนิดนึงนะครับแต่ว่าเราเที่ยวด้วยกัน แล้วก็โดยเฉพาะคนที่สนใจการเมืองอย่างพวกเราเนี่ย
ครับ
ก็ต้องไม่พลาดที่จะไปเที่ยวล่องเรือแม่น้ำแซนนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ประมาณสัก
ซึ่
25 ท่าน ก็จะเต็มแล้ว
งก่อนนี่ก็มีผู้มีเกียรติท่านหนึ่งเนี่ยโทรบอกผมว่าเขาไม่ได้เรียกแม่น้ำแซนเขาเรียกแม่น้ำเซน ผมว่า
เซน
ก็ดีเหมือนกันนะเซนนี่เพราะว่าช่วงนี้ประเทศไทยคนก็กำลัง insane กันถ้า insane นี่ก็แปลว่าบ้า
<laughs>
คือเราไปแม่น้ำเซนก็เซนนี่ถ้าแปลตามภาษาเซนถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะมันแปลว่าสติถ้า insane ก็แปลว่าพวกเสียสติพวกไร้สตินะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงการจัดตั้งครม.รัฐบาลข้อสอบรั่วหนึ่งอยู่ซึ่งทริปนี้ต้องสนุกแน่
คืออันเนี้ย อือฮึ <laughs> ครับ คือแม่น้ำแซนกับแม่น้ำเซนเนี่ยคืออย่างที่บอกอะสำเนียงเวลาคนฟังมันจะมีปัญหาอย่างนี้อยู่เรื่อย
ครับ
นะ อันนี้ก็ไม่เป็นไร ขอให้รู้ว่าเป็นแม่น้ำสายเดียวกัน
คือขอให้ทราบว่าไปเที่ยวกาเราด้วยก็แล้วกันนะครับจะไปแม่น้ำแซนหรือแม่น้ำเซนก็ตามนะครับ
<laughs> แต่ก็ขอบคุณนะ ก็คือ เราก็พยายามนะ อย่างเมืองรวงเนี่ยนะ คือเขียนเลยนะ รอเรือวอแหวนงองูอ่านเป็นรวง แต่ถ้าเราไปฟังจากไอ้ YouTube ของคนฝรั่งเศส เขาจะอ่านออกเป็นตัว H ก่อน
Today I am in the capital city of Normandy, in Rouen.
รวง คือมันเฮเฮรวง มันคือสุดแล้วบางคนก็บอกรูออง
Rouen is known for its majestic cathedrals. Rouen is a port city located on the River Seine.
ก็แล้วแต่ว่าขอให้รู้ว่าเป็นเมืองเดียวกัน
ใช่แต่ตอนนี้ก็ถ้าเกิดรวงนี่คือรอเรือนะครับถ้ารอลิงนี่ก็คือตอนนี้ก็ลวงไปฆ่าอย่างเช่นดึงพรรคการเมืองบางพรรคลวงเอาตำแหน่งมาล่อหลอกแล้วก็เอาไปฆ่า <laughs> อะไรทำนองนี้นะครับเราก็จะเผลอไปการเมืองอยู่เรื่อยแต่ว่าที่สำคัญคือว่าในทริปล่องแม่น้ำแซนเนี่ยมันต้องสนุกแน่เพราะว่าเราเดินทางเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมพี่ตะเกิงแล้วก็ถ้าตามกำหนดการเนี่ยนายกรัฐมนตรี
ครับ
อุ้งอิงของพวกชนชาวไทยเนี่ยนะครับก็จะขึ้นบริหารราชการแผ่นดินได้หลังจาก แถลงนโยบายก็คาดว่าประมาณกลางเดือนนี้ก็อีกไม่กี่อึดใจนะครับพอท่านกันยาก็จะมีเวลากันยาตุลาพฤศจิกาเดินทางในพฤศจิกา นายกอุ๊งอิงก็ได้บริหารราชการไปประมาณสักเดือนครึ่ง
ครับ
แล้วลองมานับกันดูเดือนครึ่ง
ตอนนั้นเนี่ยเงินก้อนแรกที่ผ่านบัตรประชารัฐเนี่ยบัตรคนจนเนี่ยจะออกแล้ว
มันควรจะออกแล้วนะ
นะครับเขาต้องออกก่อนงบประมาณปีนี้นะก็ต้องรอดูว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงก็คงจะได้ไปติดตามกัน
ครับ ครับ คือทริปนี้สนุกแน่เพราะว่าผู้ร่วมเดินทางนี้ก็จะมีคุณสันติสุขมรงศรีแล้วพอมาจับคู่กับคุณธีระเนี่ยนะครับ <laughs> สองคนนี้เขาคุยกันสนุกสนานอยู่แล้วถ้าคุณผู้ชมได้ชมในรายการนะครับก็จะได้เห็นทั้งสองท่านเนี่ยคุยกันแล้วคราวนี้เนี่ยเราจะเป็นการคุยการเมืองครั้งแรกของคุณสันติสุขกับคุณธีระที่คุยคู่กันนอกราชอาณาจักรไทย
ครับ
<laughs> นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าหลังจากบริหารงานเนี่ยเราได้มีเรื่องได้คุยกันเยอะแน่เชื่อได้ว่าภายใน1สัปดาห์ก็เยอะละนี่มีเวลาเว้นไปตั้งเกือบ2เดือนที่เธอได้ปล่อยเรื่องราวต่างๆให้พวกเราเอาไปคุยกันในเรือนะครับ
เดี๋ยวพาสองคนเนี่ยไปเที่ยวคุกบาสติลอย่างเงี้ยนะไปดูพื้นที่ที่มีการ ทำปฏิวัติฝรั่งเศสเพื่อจะได้เอามาพูดคุยแล้วก็เอามาย้อนแย้งคนที่แบบเอามาลวงคนไทยกันเยอะๆ
ใช่แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งแขกรับเชิญก็คือคุณม้าออนภานะครับซึ่งพี่ม้าออนภาเนี่ยก็จะให้ความสนุกสนานเรียกได้ว่าพี่ม้าเนี่ยเธอเป็นเหมือน entertainer เลยเวลาไปกับพวกเราเนี่ยเราในทริปนี้เนี่ยก็จะมีปาร์ตี้ซึ่งจะเป็นปาร์ตี้ซึ่งใส่ชุดแฟนซีสวยๆ
ครับ ครับ
นะครับที่จะได้คุยกันแล้วพี่ม้าก็จะเป็นพิธีกรซึ่งคุณสันติสุขกับคุณธีระกับผมกับพี่ทะเกิงนี่ก็อาจจะคุยกันในตอนช่วงกลางวันเป็นเรื่องของคุณสันติสุขธีระคุยการเมืองไปพี่ทะเกิงก็พูดถึงเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
ในตามเส้นทางในฝรั่งเศสไปส่วนพี่ม้าตอนกลางคืนเนี่ยแกก็จะทำหน้าที่ entertainer ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูคุณผู้ชมร้องเพลงในการเป็นกรรมการประกวดชุดที่จะมีการแต่งแฟนซีกันรวมถึงพี่ม้าก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นจะใช้คำว่า
Commentator
ไม่ใช่สิอีกอันหนึ่งอ่ะไม่อยากใช้คำตรงเป็นเหมือนหัวหน้าคนที่ฝึกคณิตคิดเลขเร็ว <laughs> นิดหนึ่งนะครับซึ่งเอาพูดตรงๆก็เป็นเจ้ามือ <laughs> พี่มาเป็นเจ้ามือไปด้วยในทริปนี้นะครับเพราะว่าก็เป็นหนึ่งในการท่องเที่ยวที่สนุกแล้วเมืองที่ผ่านไปเนี่ยมันสวยๆทั้งนั้นนะพี่เกิงนะเนี่ย
ครับ ก็เป็นเมืองที่คนท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ยเคยไปปารีสแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้าจะไปเที่ยวก็จะไปเที่ยวอย่างไปตามไร่องุ่นไปตามโปรวองอะไรเนี่ยนะแต่ว่าเส้นนอร์มังดีเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ไปกัน
ครับ ครับ ครับ
โดยไม่ยิ่งการล่องเรือนะไปกลับ
ครับ ก็จะเป็นความสวยงามอย่างต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มีคนจองมาแล้วเนี่ยเกือบจะ100ที่ซึ่งทริปนี้เนี่ยเรารับจำนวนจำกัดเอาเป็นว่าเหลืออีกประมาณ25ที่เพราะ
ใช่ 25ที่เท่านั้น
ท่านที่ยังลังเลยังไม่ตัดสินใจจะไปไม่ไปดีชวนลูกก่อนชวนคนนู้นคนนี้ก่อน ถ้ายังชวนใครไม่ได้ไปคนเดียวเลยครับเพราะว่าไปกับคณะเราเนี่ยแป๊บเดียวก็คุ้นกันสนิทกันเร็วมาก
ครับ ยิ่งถ้าท่านที่ยังไม่มีวีซ่าของเชงเก้นนะฮะ
ต้องรีบนะ
ก็จะต้องรีบตัดสินใจเพราะว่าเราจะต้องขอวีซ่าให้กับท่านเนี่ยอย่างช้าก็ต้องเป็นประมาณสักเดือนต้นเดือนตุลาเนี่ยต้องขอวีซ่าแล้วนะฮะ
ครับ ครับ ครับคือสถานที่ท่องเที่ยวสวยทุกที่ระดับ world class ทุกที่แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเพื่อนที่ร่วมเดินทางไปกับเราเนี่ยก็เป็นคนคอเดียวกันเป็นคนที่เรียกได้ว่าเคียงบ่าเคียงไหล่ต่อสู้กันมาในช่วงหนึ่งเราก็เป็นคนที่ยังไม่ทอดทิ้งยังไม่ละทิ้งอุดมการณ์อย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนทั่วโลกไปเห็นความเจริญศิวิไลซ์ทั่วโลกแต่ว่าเราก็ยังรักประเทศไทยแล้วก็ยังยึดมั่นในอุดมการณ์อย่างที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ก็เป็นทริปล่องเรือฝรั่งเศสนะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับส่วน <coughs> ตอนนี้เนี่ยก็มีทริปหนึ่งซึ่งเรียกได้ว่าเป็นทริปร้อนเลยซึ่งไม่ใช่อากาศร้อนนะเป็นทริปร้อนหมายถึงว่า
ฮอต
คนจองเข้ามากันเยอะมากคือเรายังไม่ได้เปิดโฆษณาเลยคนจองเข้ามาเยอะมากแล้วก็คือทริปที่ไปชมดอกซากุระที่
ยูนาน
ยูนานนะครับ
นะฮะก็เป็นทริปที่เรียกว่าขุนเขาซากุระ30,000ต้นแห่งมณฑลยูนนานนะฮะเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยตอนนี้ก็หลังจากที่เขาปลูกซากุระขึ้นมาเนี่ยตอนนี้มันเริ่มเบ่งบานแล้วแล้วมันเบ่งบานบนภูเขาจีนก็ปลูกบนภูเขาสวยงามนะฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็จัดทริปนี้เนี่ยให้กับทุกท่านเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ในเดือนมีนาคมนะครับ
ครับ
โดยออกเดินทางเนี่ยในวันที่
15-21 มีนาคมครับ
5 21 6 คืนแล้วก็ทริปนี้เนี่ยมันจะเป็นทริปรวมฮิตนะฮะรวมฮิตหนึ่งก็คือซากุระเราดู
นะครับ ครับ
2 วันนะครับที่ขุนเขาซากุระที่ยูนนานแล้วก็ไปดูสายพันธุ์ยูนนานอีกวันหนึ่งเป็น
ซากุระ ครับ
2 วัน
ครับ ครับ
จุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งก็คือหมู่บ้านเหมาไถ
ครับ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ผลิตเหล้าเหมาไถเนี่ยจนกระทั่งโด่งดังไปทั่วโลกคนหมู่บ้านนี้นะเขาบอกว่ามีรายได้โดยเฉลี่ยเนี่ย
ครับ
ต่อปีนะ 300,000 กว่าดอลลาร์
ครับ
คือหมายความว่าทำการเกษตรก็คือต้องเอาพืชผักผลไม้มาทำเป็นเหล้านะ
ครับ ครับ
รายได้ดีมาก
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นเราก็ไปชมเมืองนี้กันและอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือน้ำตกที่ใหญ่ที่สุด
คือน้ำตกที่เขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนแล้วก็ใหญ่อันดับ1ใน7ของโลกที่คุณผู้ชมลองนึกดูว่าโหถ้ามันใหญ่ระดับ1ใน7ของโลกแล้วประเทศจีนที่ว่ากว้างใหญ่แล้วเนี่ยน้ำตกหวงกัวสู้เนี่ยความใหญ่ของมันมันสวยงามมากนะคือเรียกได้ว่าอลังการตระการตาจริงๆ
ครับ ครับ ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะฮะ
นะครับเราไปเห็นที่นู่นเนี่ยคือใหญ่ที่สุดในประเทศจีนความสูงของน้ำตกเนี่ยสูงถึง68เมตรแต่ว่าความกว้างเนี่ยกว้างถึง84เมตร
คือของเขาเนี่ยมันจะเป็นลดหลั่นกันลงมานะฮะและอันนี้ไม่ใช่น้ำตกปลอมแน่นอนจีนอาจจะทำน้ำตกปลอมที่อื่นนะแต่ที่นี้
ครับ อ่ะ หลายที่แต่ที่เป็นน้ำตกธรรมชาติครับเรา
<laughs> อันนี้ธรรมชาติแน่นอน
ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะครับที่นี่ก็ต้องไปเที่ยวกันนะทีนี้พูดถึงเมื่อกี้พี่เกิดพูดถึงเหมาไถเนี่ยพูดถึงเหมาไถปุ๊บผมตัวละครจีนตัวหนึ่งลอยขึ้นมาในหัวผมเลยพี่เกิดนึกถึงใครถ้าพูดถึงเหมาไถ
ครับ ก็นึกถึงยาจกซูอ่ะ
ไม่ผมนึกถึงหวงเฟยหง
โอ้เฟยหงอ่ะ
เพราะหวงเฟยหงเนี่ยก็จะเป็นต้นตำรับหมัดเมาเพราะบอกว่าเพราะว่าหมัดเมาเนี่ยที่
หมัดเมาอ่ะ
มันชนะคู่ต่อสู้ได้ส่วนใหญ่เนี่ยในฐานะคนที่ชอบอ่านนิยายจีนเนี่ยนะผมว่าทักษิณก็อาจจะเป็นคนหนึ่งซึ่งชอบอ่านนิยายจีนที่ชนะคู่ต่อสู้ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคู่ต่อสู้เนี่ยจะเดาทิศทางไม่ออก
อืม
เพราะว่าคนเมาอะครับเวลามันไร่รำมวยเนี่ยมันจะไม่มีท่าร่างไม่มี
หลอกล่อ
มันจะไม่มีทิศทางเหมือนกับเพลงกระบี่เพลงดาบสำนักดังๆพวกบูตึงเซียวลิมประชาธิปัตย์ไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าพอ
เออเออเออ
pattern เนี่ยมันก็จะ pattern แต่ว่าพอมาสู้แบบหมัดเมาเนี่ยคือแบบว่าเป็นการออกแบบเมามันเหิมเกริมอะไรทำนองเนี้ยนะครับซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะการต่อสู้ซึ่งคู่ต่อสู้เนี่ยยากที่จะแบบอย่างถึงนะครับ
จับทางไม่ถูก
เพราะว่ามันไม่รู้ว่าจะมาในทิศทางไหนก็เลยนึกถึงหงเฟยหงว่าหงเฟยหงก็ข้ามมาถึงทักษิณได้เพราะกลยุทธ์ของเขาเนี่ยก็มาแบบเหนือเมฆจริงๆนะตอนที่กลับมาเมืองไทย
ครับ
แป๊บเดียวเนี่ยกลับมาเมืองไทยปีนึงแล้วนะ21 สิงหากลับมาถึงปุ๊บเนี่ยไปอยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพไม่ทันจะข้ามคืนเลยเฮ้ยไปโรงพยาบาลตำรวจนี่หมัดเมาจริงๆทุกคนก็แบบเราก็คิดว่า <laughs> เขาถูกศาลฎีกาสั่งจำคุก10 ปีนี่หว่าแล้วโผล่ไปโรงพยาบาลตำรวจได้ยังไงซึ่งตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันว่าทีวีวงจรปิดที่โรงพยาบาลตำรวจมีเปล่ามีแล้วเสียอีกหรือเปล่าซึ่งมันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากที่เวลาที่เราอยากใช้วงจรปิดที่ไหนก็ตามในประเทศไทยเนี่ยเมื่ออยากใช้ที่นั่นมันจะเสียนะครับเราก็ลองมาดูว่าฤทธิเดชคัมภีร์เทวดาของคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยจะสามารถสยบหมัดเมาของทักษิณได้หรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี่ยผมว่าคุณทักษิณจะเมาพลังตัวเองตายนะครับเราก็พูดกันไปเรื่อยเรื่องชวนกันท่องเที่ยวแล้วก็เป็นรายการปกิณกะแบบหมัดเมาเหมือนกัน
ครับ <laughs> ครับก็อันเนี้ยที่พูดถึงเหมาไถเนี่ยเพราะว่าเราจะไปหมู่บ้านนี้นะฮะซึ่งอยู่ในกุ้ยโจวเนี่ยแล้วก็เหมาไถนั้นเนี่ยพูดง่ายๆว่าเขามีประวัติการทำเหล้าขาวเนี่ยนะ
นะครับ ครับ ครับ
มาเป็นพันๆปีนะ
อ่า
แต่ว่ามาโด่งดังเต็มที่เนี่ยก็ตอนที่พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเดินทางเข้าไปถึงหมู่บ้านแห่งนี้
ครับ
แล้วก็กลายมาเป็นสุราประจำพรรคอ่ะคือไม่ว่าจะเป็นเติ้งเสี่ยวผิงไม่ว่าจะเป็นท่านที่เป็นผู้ใหญ่ของจีนเนี่ยเวลาแขกต่างประเทศมาเนี่ยก็ใช้เหมาไถเนี่ย
ไป ครับ ครับ
ต้อนรับจนกระทั่งบอกว่าเหมาไถเนี่ยคือเครื่องดื่มแห่งมิตรภาพเครื่องดื่มทางการทูตของประเทศจีนนะตอนนี้ก็ขายไป70ประเทศทั่วโลกอ่ะ
อืม เวลาเราพูดถึงเครื่องดื่มของเขาเหมาไทยเนี่ยเรานึกถึงเครื่องดื่มประจำชาตินึกถึงมิตรภาพประเทศจีนเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยและเดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นกาแฟทำเป็นไอติม
อืม
แล้วก็เอาหัวเชื้อไปใส่ขนมเพื่อที่จะดึงดูดคนรุ่นใหม่
ไอติมรสเหมาไถมันจะอร่อยนะพี่
ใช่เพราะว่าเหมาไถเนี่ยราคามันแพงมากนะบางขวดเนี่ยถ้าเป็นรุ่นปี 1970 เนี่ยเป็นล้านอ่ะแล้วก็บริษัทประมูลอ่ะซอเทบี้ไอ้พวกคริสตี้พวกนี้เอาไปประมูลนะเขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ยถ้าไม่ทำตลาดสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นของคนที่มีเงินเยอะๆคนจีนที่มี
อ่าครับ ครับ
ที่สูงวัยแล้วก็ loyalty ต่อยี่ห้อนี้ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เหมาไถกลายเป็นไอศครีมกลายเป็นเครื่องดื่มสำหรับวัยรุ่นเต็มไปหมดเลย
อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็เป็นวัยรุ่น
เออทำไมเราไม่ พัฒนาเหล้าไทยยี่ห้อเก่าๆอย่างเช่นแสงโสมอย่างเช่นแม่โขงให้มันเป็น เรื่องราวของมิตรภาพความสัมพันธ์เรื่องอะไรบ้างนะ
ก็แม่โขงไงก็ดื่มไปก็นั่งวาดรูป
แม่โขงแสงโสมเนี่ย ตอนเด็กๆเวลานึกถึงพี่เรืองนึกถึงอะไรนึกถึงตอนเดี๋ยวนี้ไม่มีละแต่ตอนเด็กก็มีอยู่
แสงโสมก็ภาพวาดไอ้แม่โขงกับภาพวาด
ผมนึกถึงปฏิทินประจำปี ตอนเด็กๆเนี่ยมันก็จะลุ้นว่าปฏิทินประจำปีเนี่ยเขาจะเอาใครมาเป็นนางแบบนะเพราะว่าแต่
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้มีไหมเดี๋ยวนี้ยังมีไม่ต้องถามทีมงานเพราะเดี๋ยวนี้ผมหมดวัยเจริญพันธุ์ไปแล้ว แล้วก็สมัยก่อนมันจะมี
เดี๋ยวพักเบรกไปหาก่อน
พี่จะไปหาได้เหรอ
หาในเว็บไซต์ว่ามีไหม
ระดับตำนานแสงโสมแม่โขงนี่ก็คุณเพ็ญพักใช่ไหมที่ครั้งแรกๆเลยสมัยก่อนเนี่ยแค่แบบ
โอ้คุณรุ่นนั้นเลยเหรอ
ท่อนบนเนี่ย ผมมันรุ่นน้องเพ็ญพักแต่ว่าทันได้เห็นตอนที่ถ่าย รูปเดี๋ยวเรา ดอมแล้วครับพักกันสักครู่ครับ
ต่อเนื่องจากซากุระในเดือนมีนาเนี่ยเราก็จะไปจีนในเดือนเมษาเพื่อที่จะชมดอกโบตันนะฮะซึ่งเป็นดอกไม้มงคลของคนจีนนะ
ครับ ครับ แล้ว
แล้วเราก็ท่องเที่ยวเมืองประวัติศาสตร์ 2-3 เมืองที่นั่นด้วยครับ
ครับ คือตอนที่ผมเห็นดอกโบตันบานที่ลั่วหยางครั้งแรกในชีวิตผมเนี่ยเมื่อตอนสักประมาณ9 ปีที่แล้วมั้งที่เราจัดไปที่
10 ปี
ทริปนั้นท่านชวนไปด้วยจำได้ไหมครับแล้วก็มีคนชี้ให้ผมดูในร้านอาหารนะนึกว่าเนี่ยดอกโบตันสวยจังเลยคนก็ไปถ่ายรูปกันผมก็งงเพราะดอกโบตันที่เราเห็นในเมืองไทยมันไม่ใหญ่อย่างนั้น แต่ดอกโบตันที่เราเห็นที่เมืองจีนมันใหญ่กว่าหน้าผมอีกอ่ะ
เป็นกระด้ง
ผมก็ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
ครับกลับมาต่อกันในช่วงที่ 2 นะครับ กับ Top of the World นะครับเราพูดถึงไปเที่ยวประเทศจีน เที่ยวมณฑลยูนาน แล้วก็ไปชมซากุระที่เขาปลูกกันเป็นภูเขาแน่นๆ 30,000 ต้น
ครับทริปนี้เนี่ยตอนนี้เปิดจองแล้วนะฮะราคา
นะครับ
77,000 กว่าบาทเองนะฮะ 6 คืนเลยนะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้
พี่ใช้คำว่าเองคนเขาจะบอกว่าเองที่ไหนของเราด้วยเนี่ย
เอง <laughs>
คือจริงๆแล้วมันไม่มีถูกหรอกแต่ว่าคุ้มค่าสมราคาแน่นอน็นะครับ
แล้วก นะฮะตอนนี้ก็เปิดจองแล้วนะครับทริปนี้เรารับ2บัสบัสแรกเต็มแล้วเหลืออีก1 บัส
ครับ คือทริปเนี่ยเต็มที่2บัสเลยนะครับแล้วก็2บัสเนี่ยก็จะรับที่ประมาณ50คนให้บัสหนึ่งเนี่ยไม่แน่นจนเกินไปนะครับแล้วทริปนี้เนี่ยเราผนึกกำลังกันไปทั้งผมและพี่ตะเกิงเลยทริปนี้
ครับ ครับ คนละบัส <laughs> วิ่งไปวิ่งมา
นะครับ แล้วก็เนื่องจากเราไปประเทศจีนก็มีนางฟ้าบินลงมานะครับอันนี้ก็จะเป็น
<laughs>
ของที่ระลึกของขวัญที่สัปดาห์นี้ที่เราจะนำมามอบให้กับคุณผู้ชมนะครับ2ท่านเท่านั้นนะครับที่จะได้แต่นางฟ้าไม่ได้เปลือยอกนะครับอันนี้มีพินปิดอกอยู่นะครับแต่นางฟ้าก็ยังโนบราแต่ว่าไม่ได้เปลือยอกคำถามพี่ตะเกิงจะถามว่า
ก็คือนางฟ้าเนี่ยเอามาจากตุนหวง
ครับ
นะฮะในประเทศจีนเพราะว่านางฟ้านั้นเนี่ยก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ถ้ำพระตุนหวงนะครับเป็นสัญลักษณ์ของเมืองตุนหวงด้วยถ้ำพระที่ตุนหวงเนี่ยซึ่งถือได้ว่าเป็นถ้ำพระอันดับหนึ่งของประเทศจีนนะก็คือในเชิงศิลปะในเชิงโบราณคดีเนี่ยมีคุณค่าที่สุดถ้ำพระตุนหวงเนี่ยสะสมกันมาเป็นพันปีแต่จะถามท่านผู้ชมว่าถ้ำพระตุนหวงเนี่ยซึ่งอยู่บนเส้นทางสายไหมเนี่ยเจริญรุ่งเรืองที่สุดในสมัยราชวงศ์ใด
ครับ ครับ
ของประเทศจีน
ครับ ก็
ตอบเข้ามาได้เลยนะครับ
ตอบเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งให้2รางวัลนะฮะสำหรับคนละท่านท่านละ1เส้น
ครับ ก็เรียนคุณผู้ชมนะครับอันนี้ตอบเข้ามาก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าวิธีการในการตอบเข้ามาคือตอบเข้ามาที่ YouTube ของ Around the World นะครับเพราะว่าเราอยากให้คุณผู้ชมไปติดตาม YouTube ของ Around the World กันเยอะๆเพราะว่าสามารถที่จะชมรายการ Top of the World เนี่ยย้อนหลังได้เป็นแบบ
400 ตอน
300-400 ตอนนะแล้วก็คือรายการเราเนี่ยก็พูดไปทั่วโลกแล้วอยากจะไปเที่ยวที่ไหนคุณผู้ชมก็ย้อนกลับไปดูในที่สถานีท่องเที่ยวนั้นๆมีการตัดเป็นตอนสั้นๆพูดถึงเรื่องต่างๆแล้วก็มีรายการอื่นๆทั้งนานาสาระที่เอามาใช้ประกอบกับ <coughs> ใช้ตัดออกในรายการของ YouTube เนี่ยก็คือมีรายการอย่างเช่นรายการประวัติศาสตร์ของคุณรอมแพงอย่างเงี้ยก็เข้ามาแต่ว่าตอบคำถามที่พี่เกิงถามไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับที่ทาง YouTube ในรายการที่เรากำลังออกอากาศสดอยู่ตอนนี้แหละนะครับตอบมาเลย2ท่านที่จะมีโอกาสได้นางฟ้า2ท่านไปครอบครองนะครับผมคำถามอีกครั้งหนึ่งพี่ตะเกิง
ครับ ก็คือถ้ำพระที่ตุนหวงซึ่งถือได้ว่าเป็นถ้ำพระหมายเลขหนึ่ง
ครับ
ของประเทศจีนเนี่ยนะครับ
ครับ
เจริญรุ่งเรืองที่สุดในราชวงศ์ใดของจีน
ที่ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าคือไทยกับจีนเราเนี่ยก็จะเปิดสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการคือต้องบอกอย่างนึงว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะตามพี่ใหญ่อเมริกามาโดยตลอดโดยเฉพาะในเรื่องของนโยบายประเทศจีนเพราะว่าเราเนี่ยถือนโยบายจีนเดียวมาตลอดก่อนหน้านี้อเมริกาบอกว่าจีนเดียวคือจีนไต้หวัน นะครับแต่ต่อมาอเมริกาก็เปลี่ยนมารับนโยบายจีนเดียวก็คือจีนแผ่นดินใหญ่ในยุคของนิกสันใช่ไหมถ้าใครที่ดูเรื่องของ Forrest Gump ก็จะเห็นว่านิกสันเนี่ยส่ง Forrest Gump ไปตีปิงปอง <laughs> ที่เมืองจีนแล้วก็คือเขาก็คือปิงปองสานสัมพันธภาพทางการทูตระหว่างอเมริกากับจีนต่อมา
อะไรที่ยั่งยืนที่สุดตั้งแต่นิกสันไป
คือ
โคคาโคล่า
ผมนึกว่าเหมาไถ แล้วรวมทั้งเหมาไถด้วยป่ะ
โคคาโคล่า
ว่าเอาโค้กไปเหรอครับ
โคกไป
ทีนี้พอหลังจากประธานาธิบดีนิกสันเปิดสัมพันธ์กับทางประเทศจีนเนี่ยเมืองไทยเองเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเราอ่ะมักจะอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าเราเป็นอะไรกับอเมริกาขนาดนั้นเราก็มักจะตามอเมริกาอยู่เรื่อยในช่วงของรัฐบาลหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็คือย้อนกลับไปเมื่อ50 ปีที่แล้วเราก็เริ่มเปิดสัมพันธ์ทางการทูตจีนแล้วก็เปลี่ยนนโยบายไทยจีนจากที่เดิมเป็นจีนไต้หวันเนี่ยมาสู่การเป็นเปิดสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนแผ่นดินใหญ่
ครับ
ทีนี้ในโอกาสที่ปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่ครบรอบ50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีน เรียนคุณผู้ชมไว้เลยนะครับว่าในโอกาสนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าปีหน้าเนี่ยเราจะจัดเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ไทยจีนแล้วเมืองจีนเนี่ยเป็นเมืองที่มีความยิ่งใหญ่เป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เยอะมากเรียกได้ว่าเที่ยวกัน ชั่วชีวิตก็ไม่หมดอ่ะเพราะประเทศเขาใหญ่มากแล้วก็ทุกที่ก็มีความสวยงามแล้วต้องบอกจริงๆว่ารัฐบาลจีนในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย เขาพัฒนารองรับสาธารณูปโภคที่รองรับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยได้ดีมากๆห้องน้ำที่จะเดินไปเส้นทางสายไหมเนี่ย
ครับ คือห้องน้ำเนี่ยบนเส้นทางสายไหมตอนนี้เนี่ยนะเริ่มที่จะมีห้องน้ำแบบญี่ปุ่นเข้าไปแล้ว
ห้องน้ำดีมาก เยอะมากครับ
ก็คือ automatic นะฮะนั่งปุ๊บนะลุกปั๊บนะไม่ต้องทำอะไรเลยเข้าไปนะเป็น automatic หมด
มัน ชักโครกให้เสร็จ
นะฮะแล้วก็เขาทำดีนะฮะไปดูเส้นทางสายไหมที่เราจะออกเดินทางวันที่
นะครับ
12 ถึง 24 เนี่ย
ครับ
จะเห็นความเจริญรุ่งเรืองของทั้งเก่าและใหม่ของจีนนะครับ
ครับ ทีนี้ปีหน้าเนี่ยเราก็จะมีตั้งแต่หลังตรุษจีนขึ้นเป็นต้นไปเรานับปีตามปฏิทินจีนเลยไหนๆจะพูดถึงฉลองความสัมพันธ์ไทยจีนแล้วเนี่ยหลังจากตรุษจีนเป็นต้นไปทุกเดือนเดือนละอย่างน้อย1ทริปเนี่ยจะมีทริปที่ไปเที่ยวประเทศจีนแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สามารถจะคอยติดตามได้แล้วอย่างที่เรียนว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่จีนที่เราคัดสรรมาเที่ยวในปีครบรอบ50 ปีเนี่ยจะมีแต่ที่สวยๆอย่างที่เรียนว่าทริปที่จัดในช่วงเดือนมีนาคมที่จะไปชมซากุระนั่นก็สวยมากนะครับ
สวยมาก
กุมภาพันธ์เราจะมีไปเที่ยวที่ฮาร์บินเพราะฮาร์บินเนี่ยก็เป็นที่ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของเทศกาลน้ำแข็งระดับโลกอยู่แล้ว
<laughs> ครับ ก็คือเมืองที่หนาวที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศจีน
ครับ ซึ่งหลายคนก็เรียกร้องว่าเมื่อไหร่ Around the World จะจัดไปเที่ยวที่นั่นเราก็สนองความต้องการของผู้ชมนะครับเราก็จะมีเดือนถัดๆไปเราจะจัดไปอีกหลายที่อย่างเช่นภูเขาหวงซานอย่างเงี้ยนะครับซึ่งคุณผู้ชมหลายคนที่ชมหนังกำลังภายในก็จะรู้จักทั้งภูเขาหวงซานภูเขาหัวซานคนละลูกกันนะ
ครับ
<laughs> เราก็จะมีโอกาสที่จะไปเที่ยวที่นั่นหรือแม้แต่ทริปหนึ่งซึ่งอันนี้ก็จะจัดแน่นอนซึ่งกำหนดการจะออกเร็วๆนี้ก็คือไปเที่ยวที่ซีอานกับลั่วหยาง
ก็คือเทศกาลดอกโบตั๋นนะฮะในเดือนเมษายน
ในเดือนเมษายน
ที่เราจะต่อเนื่องจากซากุระในเดือนมีนาเนี่ยเราก็จะไปจีนในเดือนเมษาเพื่อที่จะชมดอกโบตั๋นนะฮะซึ่งเป็นดอกไม้มงคลของคนจีนนะฮะแล้วเราก็ท่องเที่ยวเมืองประวัติศาสตร์
ครับ ครับ
2-3 เมืองที่นั่นด้วยครับ
ครับ คือตอนที่ผมเห็นดอกโบตันบานที่ลั่วหยางครั้งแรกในชีวิตผมเนี่ยเมื่อตอนสักประมาณ 9 ปีที่แล้วมั้งที่เราจัดไปที่
10 ปี
ทริปนั้นท่านชวนไปด้วยจำได้ไหมครับแล้วก็มีคนชี้ให้ผมดูในร้านอาหารนะนึกว่าเนี่ยดอกโบตันสวยจังเลยคนก็ไปถ่ายรูปกันผมก็งงเพราะดอกโบตันที่เราเห็นในเมืองไทยมันไม่ใหญ่อย่างนั้น แต่ดอกโบตันที่เราเห็นที่เมืองจีนมันใหญ่กว่าหน้าผมอีกอ่ะ
เป็นกระด้งอ่ะ
ผมว่า ผมใหญ่มากแล้วก็สวยมากนะครับก็ดอกโบตันที่จีนเนี่ยเขาจะบานในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนเราก็จัดไปเที่ยวที่นั่นเส้นทางที่จะเดินทางก็จะเป็นเส้นทางที่ออกเดินทางจากซีอานซึ่งเป็นเมืองหลวงที่ยาวนานและเก่าแก่ที่สุดของจีนไปตามเส้นทางโดยรถไฟความเร็วสูงไปที่เมืองลั่วหยางเมืองลั่วหยางก็เป็นเมืองที่พระนางบูเช็กเทียนเมื่อครั้งขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้หญิงองค์เดียวของประเทศจีนเนี่ยย้ายเมืองจากซีอานมาที่เมืองลั่วหยางเมืองลั่วหยางเอาไปที่นั่นเนี่ยก็จะได้ชมความเจริญรุ่งเรืองทั้งในอดีตและในปัจจุบัน
ก็คือลกเอียงในสามก๊กนะฮะเมืองของโจโฉ
ครับ เมืองของโจโฉด้วยนะครับว่าที่นั่นเนี่ยถ้าใครที่ไปทริปตามรอยสามก๊กเมื่อปีที่แล้วกับเราเนี่ยเราได้ไปไหว้สุสานที่ฝังร่างของกวนอูไปแล้วนะครับ
ครับ ครับที่เมืองตังหยาง
แต่ว่าพอหลังจากที่กวนอูถูกสังหารตัดศีรษะเนี่ยทางฝ่ายซุนกวนเนี่ยก็เกรงว่าจะต้องไปทำศึกกับเล่าปี่ก็เลยส่งศีรษะเนี่ยไปให้โจโฉ
ครับ
โจโฉก็ทำพิธีฝังศีรษะให้อย่างสมเกียรติเพราะตอนนั้นก็ไม่อยากจะเป็นศัตรูกับทางเล่าปี่เหมือนกันนะครับก็เอาไปฝังให้ก็จะได้ไปที่สุสานฝังศีรษะของกวนอูด้วย
ฝังศีรษะของกวนอูด้วยซึ่งในสมัยของโจโฉเนี่ยก็ได้มีจารึกไว้ว่าที่ฝังศพเจ้าเมืองเกงจิ๋วก็คือ
ครับ
ยกย่องขึ้นมาเป็นเจ้าเมือง
เจ้าเมืองเก่งจิ๋ว
แล้วก็หลังจากนั้นในราชวงศ์หมิงในราชวงศ์ชิงนะครับก็กลายมาเป็นยกระดับของสุสานของกวนอูเนี่ยขึ้นมาเทียบเท่าฮ่องเต้เลยนะ
ครับ ครับ
ก็คือในแผ่นดินจีนก็จะมีเฉพาะของ กวนอูกับขงจื้อ
ครับ
นะฮะที่มีการยกย่องสุสานเนี่ยให้เป็นระดับนั้นนะ
ครับ ครับทีนี้เรียนคุณผู้ชมนะครับว่าเรามีจัดไปเที่ยวเมืองน่านด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยพี่น้องชาวน่านกำลังประสบอุทกภัยเราเข้าใจแล้วก็เราก็คิดว่าพอหลังจากเขาหมดอุทกภัยเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะไปช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กับชาวน่านเราจะไปเที่ยวที่นั่นนะครับในช่วงเดือนตุลาคมก็คือให้เวลาเขาสิงหากันยาให้เก็บกวาดทำความสะอาดทุกอย่างให้เรียบร้อยฟื้นฟูแต่ว่าการที่เราพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่นั่นเนี่ยมันก็จะถือว่าเป็นการกระตุ้นไปอุดหนุนไปกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับเขานำการท่องเที่ยวไปให้เขาแล้วจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
คนหลายหลายคนไม่ทราบว่าเวลาที่ไปเที่ยวน่านที่สวยที่สุดเนี่ยคือช่วงหมดฤดูฝนต้นฤดูหนาวก็คือช่วงที่หมดฝนใหม่ๆอากาศมันยังมีความชื้นอยู่
ปลายฝนต้นหนาว
ป่าของที่เมืองน่านเนี่ยมันก็จะสวยงามมากสีเขียวก็จะเขียวชุ่มชื้นนะครับเราจะจัดในช่วงต้นเดือนตุลาคมก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวด้วยกันพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้เวลาเรามีน้อยเราพบกันอีกที่วันพรุ่งนี้
ครับ
เวลา 10:25 น.วันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ